ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง NekoDagSolt และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เปิดคลิปนี้ขึ้นมา อันดับแรกขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ยังติดตามช่องเล็กๆน้อยคอนเทนต์นี้ไม่เคยห่าง ข่าวดีตอนนี้คุณโซระว่างพอจะมารับงานพากย์แล้วนะครับ หลังจากนี้ทุกท่านจะได้ยินเสียงพากย์ที่คุ้นเคยของเขาอีกครั้ง หวังว่าท่านผู้ชมคงไม่ลืมเขาไปแล้วนะครับ เอาล่ะ นอกเรื่องกันมาพอแล้ว เนื้อหาของเราในคลิปนี้ จะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างผลกระทบต่อโลกของ GirlsFrontline อีกทั้งยังสร้างแผลในใจให้กับผู้บัญชาการบางท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่บทสรุปของอีเวนต์หลัก Deep Dive ใน part ที่ 1 คำเตือน คลิปนี้เป็นการบรรยายสรุป ซึ่งมีการเปิดเผยเนื้อหาของ GirlsFrontline ในอีเวนต์ Deep Dive ของบทที่ 8.5 หากท่านผู้ชมท่านใดไม่ได้รับชมเนื้อหาในคลิปก่อนหน้านี้ กระผมขอแนะนำให้ท่านย้อนกลับไปชมก่อนนะครับ แล้วก็เช่นเดิม คลิปนี้เหมาะกับการฟังก่อนนอนและระหว่างรับประทานอาหาร หากทำให้ท่านผู้ชมขาดอรรถรสหรือผิดพลาดด้วยประการใด ผู้บรรยายขออภัยด้วยนะครับ เริ่มต้นเรื่องมาในห้องแลบของเพอร์ซิก้า M4 เตรียมตัวที่จะออกไปตามหา M16 แม้ว่าเพอร์ซิก้าจะเตือนว่าการทดสอบประสิทธิภาพของนิวโรคาวยังไม่สมบูรณ์ แต่ M4 ก็ตอบกลับไปว่าถ้าหากอยากหยุดเธอจริงก็ให้ปิดระบบของเธอซะ จากการกระทำของเธอเป็นไปได้ว่าอุปนิสัยที่เปลี่ยนไปจากปกติ นั่นคงเป็นเพราะการปลดล็อกขีดจำกัดต่างๆ ทำให้ M4 มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดขึ้น หลังจากที่ M4 จากไป เพอร์ซิก้าก็ติดต่อไปหาใครบางคน ปลายสายแปลกใจที่เพอร์ซิก้าติดต่อเข้ามา แต่กว่าอีกฝ่ายจะพูดเรื่อยเปื่อยไปมากกว่านี้ เพอร์ซิก้าก็ตัดเข้าหัวข้อหลักและเค้นหาความจริง เรื่องที่เธอหรือเจ้าของปลายสายคนนั้น เป็นคนทิ้งตัวส่งสัญญาณนั่นเอาไว้ ถึงเธอคนนั้นจะหัวเราะกลบเกลื่อน และตอบกลับไปว่า ถ้าหากว่าเพอร์ซิก้าอยากจะคุยเรื่องนี้ เขาจะตัดสาย เพอร์ซิก้าจึงรีบยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าของปลายสาย โดยบอกว่าเธอเจอไฟล์ที่บันทึกเหตุการณ์ในตอนนั้นแล้ว เพียงแต่มันถูกยิงตก อีกฝ่ายแปลกใจว่าทำไมเพอร์ซิก้าไม่เก็บกู้กลับมาเอง เพอร์ซิก้าอธิบายว่าในตอนนี้ AR ทีมถูกคูเกอร์ย้ายไปหมดแล้ว ทำให้ไม่สามารถเก็บกู้มันกลับมาได้ หลังจากฟังจนจบถึงแม้เจ้าของปลายสายจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ แต่ก็รับงานนั้นมา
ไม่ว่าจะเกิดอะไรเราต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป แม้ว่าเราจะเป็นเพียงแค่ดอ แต่เราก็สามารถหาเหตุผลในการมีชีวิตของเราได้ ไม่ใช่เพื่อใครทั้งนั้น แต่เพื่อตัวเราเอง
หลังจากที่ล้างแคชอิเล็กทรอนิกส์สำเร็จ เซียพบข้อมูลเก่าในนิวโรคาวจึงถาม45ว่าจะให้ลบมันออกไหม45ตอบปฏิเสธและบอกเดียที่ทำท่าทีว่าอยากจะลบให้ได้ว่าถ้าหากยุ่งกับมันฉันจะซัดนายให้ลงไปคุยกับรากมะม่วงนายกล่าวทักทาย45ที่ตื่นขึ้นมา416รู้สึกไม่สบอารมณ์เหมือนทุกครั้ง G11 ตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีเป็นพิเศษจากการได้นอนหลับยาวๆสำหรับหน่วย404ที่มีทั้งชื่อดีและเสียแล้วการหาแลบซ่อมบำรุงที่ดีคงเป็นเรื่องยากไปซะหน่อย เสียงเตือนดังขึ้นดูเหมือนว่าหลังจากการซ่อมบำรุงสำเร็จจะมีงานมาให้หน่วย404ทำต่อในทันทีภารกิจนี้ทุกคนต้องติดตั้งโปรโตคอลเชื่อมต่อทางอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ซึ่ง45ก็ดูเหมือนจะไม่ชอบใจเอาซะเลย หลังจากการจำลองสิ้นสุดลงเซียอธิบายว่าอินเทอร์เฟซแบบใหม่จะช่วยให้สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายซีเนอร์ได้ด้วยการเชื่อมต่อรูปแบบเดิม G11 และ 416 ทั้งคู่ดูจะสนอกสนใจกับระดับ 2 มากที่สุด เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่พวกเธอได้โมดูล Electronic Warfare G11 สงสัยว่าถ้าความรู้สึกของฉันอยู่ในเครือข่าย แต่ร่างของฉันยังอยู่ใน pod ซ่อมบำรุง ตกลงแล้วฉันกำลังหลับหรือตื่นอยู่ 45 ให้คำตอบง่ายๆว่ามันเป็นฝันที่ถ้าแค่พลาดก็ตายจริงๆก็เท่านั้น แต่เริ่มเดิมที45ก็เป็นหัวหน้าทีมอยู่แล้ว เซียจึงฝากให้45ควบคุมการออกคำสั่ง45มองว่านี่มันห่วยแตกมากที่สุดจึงปฏิเสธไป การปรับตัวในครั้งนี้จึงต้องฝากให้นายเป็นคนจัดการแทน 15 นาทีต่อมา หลังจากผ่านระบบจำลองแล้วก็ได้ลงสนามจริง 416 โบกมือลาพรรคพวกในทีม นั่นไม่ใช่เพราะเธอปฏิเสธภารกิจ แต่เพราะนิสัยของนายที่ติดเล่นอยู่เป็นประจำ ได้บอกว่าการทำภารกิจในเครือข่ายซีเนอร์มันไม่ได้แตกต่างอะไรจากในโลกความเป็นจริงเลย ทำให้กลายเป็นว่า 45 ต้องรับบทเป็นผู้อธิบายโดยปริยาย 45 บอกว่าการที่ G11 และ 416 หัวไม่ระเบิดไปก่อนนั้น เป็นเพราะนายช่วยเชื่อมต่อระบบของพวกเธอในโลกความเป็นจริงเข้าด้วยกัน จึงทำให้พวกเธอสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ศัตรูของพวกเราจะใช้สัญญาณอนาล็อกขั้วตรงข้ามในการโจมตี และหากเราคิดจะโจมตีก่อนต้องระวัง firewall ของพวกมันด้วย ซึ่งรูปร่างของศัตรูมันก็คล้ายๆกับก้อนโพลีกอนสีดำๆตาแดงๆ หากถูกพวกมันสัมผัสจะทำให้ข้อมูลทุกอย่าง overload กรณีเลวร้ายสุดคือระบบประมวลผลเสียหายในระดับ core และในโลกไซเบอร์นี้การพบ firewall ที่มีสิทธิ์การเข้าถึงระดับสูง เป็นเรื่องที่เจออยู่เป็นประจำ ถึงจะใช้กำลังฝ่าเข้าไปได้ แต่ในตอนนี้พวกเราควรแทรกซึมตามที่ถนัดจะดีกว่า ทาดา นายหยิบกุญแจรูป 416 ออกมา 416 คิ้วขมวดในทันที
นี่แก จงใจสินะ
หน้าที่ของกุญแจดอกนี้คือ มันจะแปลงสัญญาณหลอกไฟร์วอลล์เพื่อให้เข้าถึงข้อมูลโดยไม่ถูกจับ ในภาพรวม การปฏิบัติมันก็ไม่แตกต่างจากในโลกแห่งความเป็นจริงเท่าไหร่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า G11 และ 416 จะชินกับมันตอนไหนก็เท่านั้น
ในฐานะทีดอ หน้าที่ของเราคือรับใช้มนุษย์อย่างนั้นเหรอ นี่คือเหตุผลที่เราถูกสร้างขึ้นมาสินะ
ว่าแล้วเชียว มีบางอย่างผิดปกติ
จบคำพูดแทนคำสงสัยของ45 ทุกคนแปลกใจที่เธอตื่นขึ้นมาเป็นคนสุดท้าย นายไถ่ถามด้วยความเป็นห่วง 45ตอบอย่างลังเลว่าไม่เป็นไร และถามไปยังเดียถึงความผิดปกติเมื่อครู่ คำตอบที่ได้มานั้นตรงตามที่45คาด ถึงความทรงจำในอดีตส่วนลึกจะถูกล็อกอย่างหนาแน่น จนแม้แต่เจ้าตัว45ก็เข้าถึงไม่ได้ก็ตาม แต่เพราะโปรโตคอลตัวใหม่ที่อัพเข้ามา ทำให้สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์มีประสิทธิภาพสูงขึ้น จึงไปรบกวนการทำงานของ Neural Cloud คล้ายกับคลื่นรบกวน นายไม่พอใจที่เดียไม่บอกผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น แม้ผลข้างเคียงจะไม่ส่งผลกระทบต่อการต่อสู้ แต่ 416 ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า 45 มีอดีตที่ไม่อยากให้นึกถึงขนาดนั้นด้วยหรอ การไม่ตอบอะไรและเลือกที่จะหนีจากคำถามตรงหน้าปฏิกิริยาแบบนั้นเป็นการโต้ตอบอย่างชัดเจนว่า 45 ยอมรับในเรื่องนั้น และตอนนี้เธอก็กำลังอารมณ์เสีย 10 นาทีต่อมาเซียจำเป็นต้องอธิบายเนื้อหาของภารกิจอย่างง่ายๆ เพราะตอนนี้45กำลังอารมณ์บูดอย่างกรูไม่กลับ เนื้อหาของภารกิจคือต้องการให้ทีม 404 เข้าไปยัง sector S15 ในพื้นที่ของแซงวิชและนำโดรนที่ถูกยิงตกกลับมา ผ่านการค้นหาตำแหน่งโดยโมดูลสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่งติดตั้งลงไป เนื่องจากพื้นที่นั้นมีการปนเปื้อนสูงเป็นอย่างมาก อีกทั้งผู้ว่าจ้างหรือเพอร์ซิก้ายังเน้นย้ำว่าต้องนำกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ส่วนเหตุผลนั้นไม่ได้บอก ค่าจ้างจากเพอร์ซิก้านั้นสูงเสมอ สูงมากจน45ลำบากที่จะปฏิเสธ ภารกิจในคราวนี้เพอร์ซิก้าแบ่งดอยจาก sector S09 ที่ไม่ได้ปฏิบัติภารกิจบางส่วน มาช่วยลดภาระในการประมวลผล หลังจากจบการอธิบาย 45บอกว่าเธอจะเชื่อมต่อระบบและให้เซียไปเรียกอีก3คนมา ก่อนหน้านั้นเซียถามถึงเรื่องสัญญาณของ45ที่ overload แม้ว่าผลข้างเคียงมันไม่ได้อันตรายและคนอื่นๆก็ไม่เป็นไร แต่ในทางทฤษฎีเป็นไปไม่ได้ที่ระดับของการตื่นรู้จะทำให้เข้าถึงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลได้ 45ถามว่าพอทราบสาเหตุไหม เซียก็ตอบว่าลองตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติของฮาร์ดแวร์และ Neural Cloud เลย มีเพียงข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นโมดูลทำงานขัดแย้งกัน 45รู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ เซียก็เลยบอกว่าหากได้ข้อมูลมากกว่านี้ ประสิทธิภาพของ 45จะได้รับการปรับให้เหมาะสมแน่นอน หลังจากที่เข้ามาในเครือข่าย เซียบอก45ว่าเธอจะเริ่มปรับโครงสร้างและการปล่อยสัญญาณอนาล็อก และให้45ลองตรวจสอบดู อีกทั้งเพื่อเป็นการประหยัดเวลา เดียไม่ได้ปิดไฟร์วอลล์ไว้ หากพบมันเข้าสามารถทำลายมันได้เลย เนื้อหาเทปบันทึกหมายเลข 002 การถอดรหัสเสร็จสิ้น เริ่มต้นการเล่น มีดอตัวหนึ่งกำลังพยายามแทบตายในห้องฝึกซ้อมเพื่อหาความเข้ากันได้กับอาวุธ แต่เพราะเธอนั้นถูกออกแบบมาให้ใช้สำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์โดยผ่านระบบเครือข่าย โชคร้ายที่ระบบเครือข่ายบนโลกแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้ว อีกทั้งพื้นที่ที่ควรนำไปติดตั้งระบบอาวุธที่น้อยเป็นดังปมด้อยทำให้เธอถูกมองว่าไร้ค่าโดยปริยาย มีเพียงระบบต่อสู้พื้นฐานและปืนกลมือ แค่สองสิ่งที่เธอได้รับมาเพื่อใช้ปกป้องมนุษยชาติ จากนั้นพวกเขาก็ส่งเธอไปยังกริฟฟินในฐานะของมีตำหนิ 45รู้สึกตัวอีกครั้งจากเสียงเรียกของนาย ไม่ชัดเจนว่าเธอสลบไปนานแค่ไหน แต่จากที่416เล่าให้ฟัง เธอนอนตาค้างคล้ายกับระบบกำลังจะพังไม่มีผิด สาเหตุน่าจะมาจาก45ถูกตัดการเชื่อมต่อกระทันหัน ไม่นานเซก็แจ้งเข้ามาว่ามีดอที่ไม่รู้จักหลุดเข้ามาในเครือข่าย สัญญาณที่ปล่อยออกมาจากดอตัวนั้นเป็นของกริฟฟิน และคนที่เผลอปล่อยให้หลุดเข้ามาได้นั้นก็คือเดีย แต่ไม่ต้องห่วงว่าตัวตนของ 404 จะถูกเปิดเผย เพราะดอที่ไม่มีสิทธิ์การเข้าถึงเครือข่าย นูโรคาวของดอตัวนั้นจะถูกล็อกดาวน์ทว่าเรื่องนั้นไม่ได้ช่วยทำให้สบายใจได้เลย หากกริฟฟินรู้ว่าสัญญาณคานูโรคาวหายไป พวกนั้นต้องแห่กันมาแน่ ส่วนเรื่องว่าใครเป็นคนหลุดเข้ามาได้นั้น ตอนนี้ยังไม่ทราบ คาดเดาว่าน่าจะเป็นพวกมือใหม่ เดียเสนอว่าจะเตะดาวตัวนั้นออกจากเครือข่ายให้ แต่ยังก่อน45มีความคิดที่ดีกว่า เธอเสนอให้ใช้โอกาสนี้ในการฝึกการค้นหา และอัปเดตข้อมูลโมเดลใหม่จากดอของกริฟฟินตัวนั้นไปด้วยในตัว สถานการณ์ในตอนนี้ สิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่การถูกเปิดเผยตัวตน แต่เป็นความอันตรายจากภารกิจ แม้จากปากเจ้าตัวจะบอกว่าตนเองนั้นรักตัวกลัวตายที่สุด 416 ก็อดไม่ได้ที่จะบอกว่า
เธอนั่นแหละ น่ากังวลที่สุด
กลับเข้าหัวข้อหลัก 416 ถามว่า
เราจะหาดอตัวนั้นได้ไง ไม่ยาก จำตอนที่เราใช้กุญแจผีได้ปะ ถ้าเหมือนกับตอนนั้นไง เพียงแต่ต้องเข้าหาดอตัวนั้น และเอาข้อมูลกลับมา
เนื่องจากในตอนนี้ข้อมูลของดอตัวนั้นจะแตกออกเป็นหลายชิ้น หน่วย 404 จึงจำเป็นต้องรวบรวมชิ้นส่วนต่างๆให้ครบก่อน
ฟังดูยุ่งยากจัง เอากลับมาแค่ชิ้นเดียวไม่ได้เหรอ ในทางปฏิบัติทำได้ แต่ผลลัพธ์มันเลวร้าย ที่โดยที่มีเนื้อเรื่องข่าวไม่สมบูรณ์น่ะ ก็ไม่ต่างจากผู้ป่วยทางจิตหรอก
เมื่อนายอธิบายเสร็จ 45 ก็พูดแทรกขึ้นมาในทันที
ถึงแม้นี่จะเป็นอีกหนึ่งในการฝึก แต่ก็ประมาทไม่ได้ พวกเรารีบรวบรวมชิ้นส่วนกันดีกว่า
ภายหลังที่รวบรวมชิ้นส่วนต่างๆและช่วยดอตัวนั้นหรือคารินได้สำเร็จ เธอก็ตื่นขึ้นมาในห้องซ่อมบำรุงของคาริน่า คารินที่จับต้นชนปลายไม่ถูกก็เข้าใจผิดว่าคาริน่าเป็นทีดอเหมือนกัน แต่ด้วยความบังเอิญที่ชื่อของทั้งสองนั้นคล้ายกัน ทำให้ทั้งคู่สนิทกันอย่างรวดเร็ว คาริน่าบอกว่าในตอนนี้ผู้บัญชาการกำลังติดภารกิจอยู่ จึงเสนอว่าจะหาของเล่นแก้เบื่อให้ คารินที่ถูกปฏิเสธเหมือนกับเด็กก็โวยวาย
อย่ามาดูถูกกันนะ สักวันฉันจะเป็นทีดออันดับหนึ่งของกิฟฟินให้ได้เลย
จากนั้นถามคาริน่าว่าสนามซ้อมยิงปืนอยู่ไหน ก่อนจะเดินออกจากห้องและทิ้งให้คาริน่าคาใจอยู่อย่างนั้น ตัดกลับมาที่ฝั่งของห้องซ่อมบำรุงของ 404 ภายหลังรับบทเป็นนักบุญช่วยเหลือดอหนึ่งตัวไปแล้ว หน่วย 404 มีเวลา 12 ชั่วโมงในการเตรียมตัว และเช็คสภาพร่างกายสำหรับภารกิจต่อไป ระหว่างนั้นนายเข้ามาถามถึงสภาพร่างกายของ 45
ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันเริ่มชินกับโมดูลใหม่แล้ว จะขอตัวไปพักชาร์จก่อน เสร็จแล้วเข้าไปฟังภารกิจจากเซีย เธอก็ไปพักเถอะ คืนนี้ต้องวุ่นวายแน่
12 ชั่วโมงถัดมา 45 ไม่เข้าใจรสนิยมว่าน่ารักของเพอร์ซิก้ากับสิ่งที่เรียกว่าแฟรี่หรือนางฟ้าสักเท่าไหร่ เนื่องจากมองเผินๆมันก็แค่โดรนโง่ๆตัวหนึ่ง เซียอธิบายเพิ่มเติมว่าเมื่อเปิดการใช้งานภาพโฮโลแกรมจะฉายภาพนางฟ้าน่ารักออกมา และนั่นก็น่าจะทำให้45เข้าใจถึงความน่ารักได้ ทันทีที่เปิดการใช้งาน นางฟ้าตัวน้อยก็ตกใจกับหน้าที่ดูไม่เป็นมิตรของ45ถึงแม้จะไม่เหมือนที่45จินตนาการไว้เท่าไหร่ เซียก็อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าโฮโลแกรมนางฟ้าตัวนี้ถูกออกแบบโดย AI ของเจ้าตัวเอง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงชื่อว่านางฟ้า นางฟ้ายุทธวิธีหรือ Rescue Fairy สำหรับรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาสัญญาณ หน้าที่ของเธอคือค้นหาและนำทาง45ไปยังเป้าหมาย อธิบายจบ นางฟ้าตัวน้อยก็แสดงความกระตือรือร้นในการทำภารกิจออกมา มันก็ดีอยู่เพียงแต่45หัวเราะแห้งๆ เพราะไม่มีใครเขาสร้าง AI ที่ว่างขนาดมาสร้างบุคลิกให้กับตนเองได้แบบที่เพอร์ซิก้าทำอีกแล้ว แม้ในภารกิจอาจจะจำเป็นต้องใช้นางฟ้าตัวนี้ แต่ในความเป็นจริงคงไม่พ้นว่าฝากให้หน่วย 404 ช่วยทดสอบอยู่ดี เซียบอกว่าเธอส่งคู่มือในการใช้งานไว้ในโลกคลาวด์ของ45เผื่อเอาไว้แล้ว แถมยังถาม45ว่าคุณยังไม่ชอบนางฟ้าอยู่อีกไหม
ถ้ามันไม่พูดมาก ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอก
ยิ่งไปกว่านั้นนางฟ้ายุทธวิธีนี้เพอร์ซิก้าไม่ได้พัฒนาเพียงคนเดียว เซียไม่สามารถให้คำตอบนั้นได้ 45เข้าใจตรงจุดนั้น ทุกคนต่างมีสิทธิ์ที่อยากรู้อดีตของคนอื่น เพียงแต่หลายๆคนก็ไม่อยากพูดถึงมัน เธอรู้ตัวดีเพราะเธอเองก็เป็นเช่นกัน 45หัวเราะกลบเกลื่อน
ล้อเล่นน่า ฉันรู้กฎอยู่แล้ว ไม่ถามหรอก เรียกทุกคนมานี่หน่อย ถึงเวลาต้องไปแล้ว
ในขณะเดียวกันในห้องควบคุมของแซงวิช ดิสทรอยเออร์ติดต่อไปหายังดรีมเมอร์เกี่ยวกับเรื่องโดรนที่ถูกยิงตก เนื่องจากไม่มีคำสั่งโดยตรงจากมาสเตอร์ไมนด์ทำให้ดรีมเมอร์ไม่ได้ให้ความสนใจกับโดรนตัวนั้นเท่าไหร่ เธอจึงปัดความรับผิดชอบไปให้ดิสทรอยเออร์และไล่ให้ดิสทรอยเออร์เข้าเครือข่ายไปค้นหาตำแหน่งของโดรนตัวนั้น ดิสทรอยเออร์โวยวายเนื่องจากเธอไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ดรีมเมอร์ไม่สนใจและไล่ให้ดิสทรอยเออร์ลงสนามด้วยตนเองโดยการปูพรมค้นหา แผลเก่าจากการต่อสู้กับกริฟฟินก่อนหน้านี้ทำให้ดิสทรอยเออร์ปฏิเสธเสียงแข็งและไม่ยอมไปง่ายๆ เธอทักท้วงเรื่องสัญญาของดรีมเมอร์เกี่ยวกับที่ดรีมเมอร์จะสร้างร่างใหม่ให้ ดรีมเมอร์แกล้งทำเป็นลืมและแก้ตัวว่าเธอมักจะลืมหลายๆอย่างหลังจากที่หลับกลางวัน
ก็ได้ ฉันจะสร้างร่างใหม่ให้ และฉันพอจะมีไอเดียดีๆแล้วด้วย เธออยากแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม อยากเร็วกว่านี้ หรืออยากได้ลูกเล่นใหม่
ลูกเล่นใหม่ๆเหรอ เอาสิ เดี๋ยวนะ ขอหมดเลยไม่ได้เหรอ ฮะ คิดว่าฉันโง่หรือไงกัน ฉันรู้นะว่าเธอ มีสิทธิ์เข้าถึงสายการผลิต เธอน่ะ อัปเกรดโมดูลของตัวเองตลอดอะ แต่ ไม่คิดจะอัปเกรดฉันบ้างเลยอะ ไม่แฟร์เลยอะ ขี้โกง
ๆ อืม ก็จริงนะ แต่เธอแน่ใจนะว่าอยากได้พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่งน่ะ
ฟังดูน่าสนใจจัง ถ้าจะแก้ไขรูปร่างของฉันแล้วก็ ลืมไปซะเถอะ ฉันไม่อยากกลายเป็นก้อนเหล็กๆเหลี่ยมๆนั่นอีกแล้วอ่ะ
ฮิฮิ ฉันสัญญาว่าเธอจะน่ารักเหมือนเดิม
จริงเหรอ งั้นก็ไม่มีปัญหา ฮะ แล้วเธอจะรออะไรอยู่ล่ะ มาเริ่มกันเลย
ก่อนอื่น เชิญหลับให้สบายไปก่อน พอเธอตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวรับร่างใหม่ได้เลย
ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะ แต่ว่า รอยยิ้มของเธอ มีอะไรแปลกๆนะ เฮ้ยช่างมันเถอะ ยังไงซะเธอก็คงไม่คิดร้ายกับฉัน ที่เป็นคู่หูอยู่แล้วล่ะนะ
ฮ่าฮ่าใช่แล้วล่ะ เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนี่นา ราตรีสวัสดิ์
กลางดึกหน่วย 404 เดินทางมาถึงเขตพื้นที่การปกครองของแซงวิชเซกเตอร์ S15 พื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ 416 ไม่รู้จัก เธอจึงขอข้อมูลเพิ่มเติมจาก 45 45 ตอบว่า 416 รู้จักเรื่องเขตปนเปื้อนดีอยู่แล้ว เธอจึงเกริ่นมาแค่เกาะเป้ยหลัน คอแลบฟลูอิด และสงครามโลกครั้งที่ 3 แต่ก่อนที่จะพูดต่อนายก็แทรกเข้ามาอธิบายแทน พื้นที่เขตนี้ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีและไวรัสอีดิท หรือที่รู้จักในชื่อเต็มว่า ยูโรกี้ โลอิมิชัน อินเฟคชั่น ดิซีส ผลกระทบของมันทำให้อินทรีย์วัตถุทุกชนิดเน่าเปื่อย แต่ยังคงสภาพของสิ่งมีชีวิตคล้ายกับซอมบี้ จากเหตุการณ์ระเบิดที่เกาะเป้ยหลัน ทำให้ไวรัสอีดิทแพร่กระจายไปทั้งโลก จนกลายเป็นชนวนนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 เนื่องจากไวรัสอีดิทมีทั้งเรื่องราวและเบื้องหลังที่ส่งผลกระทบต่อโลกของ GirlsFrontline เป็นอย่างมหาศาลพอๆกับความยาวของชื่อมัน ขนาดต้องประกาศตรงนี้กับท่านผู้ชมว่าไว้มีโอกาสทีมงานจะทำคลิปแยกออกมาให้รับชมนะครับ 45 ตรวจสอบแล้วว่าพื้นที่ปฏิบัติการของ 404 มีค่าความปนเปื้อนที่อยู่ในเกณฑ์ต่ำและปลอดภัยกับทีดอ ทำให้พวกเธอไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพแวดล้อมมากนัก อีกทั้งปฏิบัติการนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในเขตที่มีกัมมันตภาพรังสีสูง หลังจาก 45 อธิบายเนื้อหาภารกิจจบลง
เราจะได้เจอซอมบี้ไหมอ่ะ ก็หวังว่าจะไม่เจอ ฮะงั้นซอมบี้ก็มีจริงไงดิ ไม่มีจริงหรอก อย่างน้อยก็ไม่ใช่ที่นี่ เราไม่ได้อยู่ในหนังหรือเกมซะหน่อย เธอกลัวเรื่องพรรค์นั้นหรือนาย เออ อ๋อ นี่เป็นเหตุผลที่นายชอบอ้างขอตัวไปทำธุระน่ะ แถมเป็นทุกครั้งตอนที่ฉันดูซีรีส์เรื่อง The Flying Dead สินะ เฮ้อ งั้นคงงั้นมั้ง ไหนๆ G11 ก็พูดถึงมันแล้ว มันเป็นซีรีส์ที่โคตรยาวเลยนี่ เธอคงดูไป 20 กว่าซีซั่นแล้วไงแง่ มันมีทั้งหมด 26 ซีซั่น แต่สงครามโลกครั้งที่ 3 นั้นเกิดขึ้นซะก่อน ซีรีส์ก็เลยโดนตัดจบตรงนั้นไง ฉันอุตส่าห์ตั้งตารอดู end credit ที่ราชาผีดิบแห่งโลกใต้บาดาล ใช้ท่าเยอรมัน suplex ในตอนที่ 9 และถูกฉีดไวรัสเจถึง 3 ลิตรจาก AVO ของทีเล็ก ว้าว ฉันชอบหนังแนว biopunk สุดๆเลย ฉันไม่เห็นจะเข้าใจสิ่งที่เธอพูดเลยสักนิด แต่ถ้าเธอชอบแล้วก็ดีแล้วล่ะ สิ่งที่ทำให้ยายเพี้ยนนี่ต่างจากซอมบี้ คือนานๆทียายนี่จะพูดภาษาคนเป็นบ้าง อีกอย่างแนวหนังที่แกชอบดูทำให้ฉันง่วงทุกที ฉันละเบื่อกับหนังที่ลงเอยด้วยคำว่า มนุษยชาตินี่แหละ คือศัตรูที่แท้จริง ฉันคิดว่าหนังสยองขวัญแนวซอมบี้ จุดขายจริงๆอ่ะ ออกไปแนวทางเลือดสาด การกัดฉีกแขนขาเป็นชิ้นๆมากกว่านะ ก็จริงนะ แต่หนังแนวนั้นมันสูญพันธุ์ไปแล้วนี่นา แถมซอมบี้เคยครองโลกซะที่ไหนล่ะ เออ ฉันว่าฉันฟังมามากพอแล้วล่ะ กลับไปโฟกัสเรื่องภารกิจกันเถอะ
นายตัดบท G11 และหันกลับไปถาม 45 ว่าถึงหรือยัง แต่กว่าจะตอบถึงตามพิกัดแล้ว ปฏิกิริยาของ 45 ก็ดูตอบสนองช้ากว่าปกติจนผิดสังเกต นายจึงหันกลับไปซุบซิบกับ 416 และ G11 ถึงเรื่อง 45 ที่แปลกไป และขอว่าหากมีอะไรผิดสังเกตอีกให้รีบแจ้งเซียโดยด่วน 15 นาทีผ่านไปสมาชิกในหน่วย 404 เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว 45 ชี้แจงกับสมาชิกทุกคนว่าให้รออยู่ตรงนี้ เธอจะออกคำสั่งกับดอตัวอื่นให้ช่วยค้นหาเส้นทางในการแทรกซึม และหากว่าพบสถานีสอดแนมที่เหมาะสมกับการไดรฟ์ได้เมื่อไหร่ เธอจะเป็นคนให้สัญญาณเอง เนื้อหาเทปบันทึกหมายเลข1 การถอดรหัสเสร็จสิ้น เริ่มต้นการเล่น เนื้อหาในส่วนนี้จะกล่าวถึงการลักลอบขนส่งดอ2ตัว คีและก๊อปปี้ ทั้งสองเครื่องได้ถูกล้างข้อมูลเดิมจนเกลี้ยงก่อนจะแพ็คสินค้า หนึ่งในเจ้าหน้าที่ขนส่งเสนอว่าอยากลองเปิดระบบข้างในดูไหม เครื่องที่ถูกเปิดขึ้นคือโมเดล SSDD หากสังเกตในฐานะมนุษย์แล้วไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างของทั้งสองเครื่องจากภายนอกได้ ดอตัวนี้เมื่อเปิดขึ้นมาจำเป็นต้องลงทะเบียนผูกมัดสิทธิ์บังคับบัญชาเสียก่อน ทำให้เจ้าหน้าที่ขนส่งต้องลงทะเบียนอย่างเลี่ยงไม่ได้ ว่ากันตามตรงมันไม่เห็นจะแตกต่างจากดอเครื่องอื่นเลยนี่หว่า มันก็แค่เครื่องเปล่าๆ เรื่องปรับแต่งไม่ยากหรอก กลับมาเข้าแผนกันต่อ อย่าให้พวกกริฟฟินมันรู้ โดยเด็ดขาด เข้าใจแล้ว ตัดกลับมาที่ฝั่งของแซงวิช ดิสทรอยเยอร์รายงานกับดีเมอร์ว่าเธอตรวจพบสัญญาณแปลกปลอมที่คล้ายกับฝั่งตนเองเชื่อมต่อเข้ามาในเครือข่าย ดีเมอร์รู้สึกผิดสังเกตกับการกระทำที่โผงผางของแขกมิได้รับเชิญ เมื่อลองตรวจสอบดูก็พบว่าอีกฝ่ายใช้โปรโตคอลโอกัสที่ไม่ได้เกี่ยวกับโปรโมชั่นออฟแต่อย่างใด เนื่องจากดิสทรอยเยอร์เธอไม่ได้อัปเดตข้อมูลมาสักระยะแล้ว ทำให้ดีเมอร์ต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าโปรโตคอลโอกัสเป็นสัญญาณที่ใช้กันภายในแซงวิช
โปรโตคอลออกัส คือข่ายที่เราใช้ภายในสวิตเฟอร์รี่ มันต่างจากโปรโตคอลซีเนอร์ที่เศษเดนดอร์ของกริฟฟินใช้กันอยู่ ใครก็ตามใช้สัญญาณนี้ถือว่าเป็นพวกเราทั้งหมด
ฮะ ใช่พวกเราแน่เหรอ หรือว่าวันนี้มีนัดตรวจงานกัน ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
หรือไม่ก็เป็นดอที่ติดไวรัสพาราโพอิ
เพราะไม่ทราบว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญจะมาไม้ไหน ดิสทรอยเยอร์จึงเปิดใช้งานโกกิที่ไม่ได้หมายถึงแป้งแต่เป็นโกลิอัส หุ่นระเบิดพลีชีพรุ่นใหม่ หรือให้เรียกว่าเจ้าถั่วดำถั่วแดงทุกท่านคงจะถึงบางอ้อได้ไวกว่า อีกทั้งดิสทรอยเยอร์ไม่ลืมที่จะทวงสัญญากับดีเมอร์ ดีเมอร์ให้คำตอบว่ามันกำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับแต่ง เหตุผลที่มันช้ากว่ากำหนดก็เพราะว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาขัดจังหวะเธอ และก่อนที่ดิสทรอยเยอร์จะถามไปมากกว่านี้ ดีเมอร์จึงรีบยัดเยียดงานให้ดิสทรอยเยอร์ไประบุพิกัดสัญญาณ จากนั้นก็ประกาศผ่านเครื่องกระจายเสียงให้อีกฝ่ายรับรู้ เนื่องจากมีร่างกายใหม่เป็นหลักประกัน ดิสทรอยเยอร์จึงต้องจำใจทำอย่างช่วยไม่ได้ 10 นาทีต่อมา นายรายงานกับเซียว่าตอนนี้ 404 ค้นพบสถานีที่เหมาะแก่การสอดแนมแล้ว อีกไม่นานจะเริ่มปฏิบัติการค้นหาโดรน ก่อนหน้านั้น นายขอให้เซียเรียกเดียมาคุยหน่อย เดียมารับสายด้วยอาการหงุดหงิดจากการถูกขัดจังหวะระหว่างเล่นเกม นายเปลี่ยนไปใช้ช่องสัญญาณเข้ารหัส เนื่องจากไม่อยากให้45ได้ยินเรื่องนี้ จากนั้นถามอาการระหว่าง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของ45 เท่าที่เดียสังเกตจากผลของค่าพารามิเตอร์ในนิวโรคาว มันไม่ได้แตกต่างจากดอปกติเท่าไหร่ แต่มีจุดที่ผิดสังเกตอยู่ ตรงที่จะมีค่าพีคของค่าพารามิเตอร์ในบางคาบเวลา จากนั้นค่าพารามิเตอร์ก็กลับมาเป็นปกติ เดียสันนิษฐานว่าเกิดจากการโอนถ่ายไฟล์หรือการลบ cache ไม่ก็การดูฟีดวิดีโอ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องปกติของ 45 ด้วยความเป็นห่วง นายถามกับเดียว่าเขาเชื่อใจได้แค่ไหน เดียตอบว่านี่เป็นงานของเขา หากเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอ มันก็เป็นความรับผิดชอบของเขาเช่นกัน สุดท้ายนายฝากเรื่องตามดูอาการของ 45 อย่างใกล้ชิดไว้กับเดีย โดยมีข้อแม้จากเดียว่าเขาจะรับผิดชอบเรื่องนี้ให้ แต่ภารกิจต้องเสร็จ ในขณะที่ 45 กำลังจะถามนายว่ารายงานไปถึงไหนแล้ว ไม่นานนักสัญญาณเตือนแซนด์วิชก็ดังขึ้น
ประกาศประกาศ
เกิดอะไรขึ้น เสียงนี่มัน Destroyer ต้องเป็นใหญ่นั่นแน่ๆ
ฟังฉันนะไอ้พวกกิฟฟินเฮงซวย ฉันรู้นะว่าพวกแกอยู่ที่นี่ และฉันก็รู้ว่าพวกแกมาทำไม ตอนนี้พวกแกจะถูกจับได้เมื่อไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะ ไงล่ะ งงนะสิ กลัวกันไหมล่ะ ฮะ
หนวกหูอ่ะ เชื่อทิ้งเลยได้มะ ยายนี่ก็แค่หัวหน้าสวิตกระจอกกระจอกที่โดนตืบบ่อยจนฉันจำไม่ได้แล้วว่าตืบไปแล้วกี่ครั้ง
โห ฉันรู้นะว่าพวกแกคิดอะไรอยู่ แกคงจะพูดว่ายายนี่ก็แค่แซนด์วิชหัวหน้ากระจอกกระจอกที่ถูกตื้บบ่อยๆ จนฉันจำไม่ได้แล้วว่าโดนตื้บไปกี่ครั้ง สินะ จริงอยู่ที่ฉันมักจะถูกพวกแกรังแกเป็นบางครั้ง แต่ตอนนี้ ฉันรีโมเดลใหม่แล้วเว้ย ในอีกไม่กี่อึดใจ ร่างใหม่ของฉันน่ะก็จะใช้อะไร ทั้งทรงพลัง ปราดเปรียว และสง่างาม เฮ้ พวกแกไม่มีวันสู้ฉันได้หรอก สวดอ้อนวอนให้ตัวเองตาย ก่อนที่ฉันจะไปถึงได้เลยนะ
แต่กลับมาที่ฝั่งของ 404 2 นาทีหลังจากที่ได้ยินประกาศ นายถามว่าสมาชิกในทีมคิดยังไงกับเรื่องนี้ 416 สงสัยว่า Destroyer หาเราเจอแล้วจริงๆ หรืออีกฝ่ายแค่บลัฟกันเฉยๆ 45 แย้งว่า Destroyer ยังหาเราไม่พบ ยายนั่นต้องการทำให้พวกเรากลัวจนเผลอเปิดเผยตำแหน่งของตนเอง อีกทั้ง Destroyer ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นพวกเรา ทำให้ในตอนนี้พวกเราสบายใจได้ ปัญหาจริงๆของหน่วย 404 ตอนนี้คือ เครื่องรบกวนสัญญาณของแซนด์วิชที่อยู่ใกล้ๆ หากไม่ทำลายมันจะไม่สามารถปฏิบัติการต่อได้ 416 รู้สึกว่าต่อให้อีกฝ่ายจะบลัฟหรือไม่ ในตอนนี้แซนด์วิชก็กำลังตามหาพวกเราอยู่ 45 บอกว่าสบายใจได้ เพราะเธอกับนายมีประสบการณ์และเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการจัดการเครื่องรบกวนอยู่แล้ว
ใช่เลยล่ะพี่ คราวนี้ก็ครบรอบพอดีเป๊ะเลย หวังว่าคราวนี้ฉันคงไม่วิ่งจนขาลากหรอกนะ ฉันน่ะสิขาลาก ส่วนแกน่ะเอาแต่นอน พักกันพอแล้วใช่ไหม งั้นไปกันเถอะ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่านในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จ้า มาตานี้。